ทุกคนเหนื่อยหมดแหละบอสก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่บอสเหนื่อยเวอร์เยอะมาก ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาความเหนื่อยที่เดียวมา มานำนำอะไรบางอย่างอ่ะ เราเราเหนื่อยกันทุกคนแหละแต่ว่า ก่อนทำอะไรลอง ลองนั่งใจเย็นๆก่อนที่จะพูดก่อนที่จะพิมพ์ เพราะว่า มันพิมพ์กับพูดคนละอย่างมันสื่อสารคนละอย่าง นั่นแหละ รู้ว่าทุกคนเหนื่อย แต่ว่า มันอาชีพมันก็คือเหนื่อยอยู่แล้วไงเข้าใจไหม นั่นแหละ ฉันน่ะรักพวกเธอทุกคนรักจริงๆ เพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยกันทุกอย่าง เราเริ่มตรงนี้ด้วยกันทุกคน จากศูนย์ ไม่อยากให้มองว่าใครเอาเปรียบใครทุกคนคือหนึ่งเดียวกันหมด ถ้าเราไปมองว่า ฉันเหนื่อยน้อยเธอเหนื่อยมาก มันมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้บอสเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ว่าไม่เคยไปบ่นไม่บอกว่าฉันเหนื่อยนะฉันทำเพื่อเธอเพื่อเธอนะไม่เคยบอก มีแต่ว่า ไปลุยสู้ลุยลุยยัดงานยัดงานทำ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 ให้มันดีที่สุด แล้วตอนนี้วงเรามันมีชื่อเสียงมากขึ้น มันเหนื่อยมากขึ้น เพราะเราดังขึ้น ถ้าเราไม่มีชื่อเสียงเราจะเป็นคนเงียบ เราจะไม่เหนื่อย แต่เมื่อเราเลือกเราเลือกเดินทางเส้นนี้เราเราต้องสู้ แต่ไม่อยาก แต่เมื่อวานเนี่ยยอมรับว่าเสียใจจริงๆ เสียใจมากว่า ฉันรู้สึกว่าฉันอุ้ยฉันรังแกเขาเหรอฉันเอาเปรียบเหรอฉันไม่เอาเปรียบนะ แต่ บางครั้งหน้างานมันก็ต้องช่วยกัน เออช่วยบอสบอสช่วยพวกคุณพวกเธอทุกคน ก็แค่นี้
บอสรักพวกเธอเด้อจำไว้เด้อ นี่
ว่าครับนครเลยฝากกันหมดเลยฝากกันหมด
เอาตรงนี้ก็ได้ให้แก้วตรงนี้ก็ได้นี่ บอส แม่วะนี่ แม่วะนี่แมวไหนนี่ โอ้โห แม่นี่ โอ้ย
พ่อแท้ไหม พ่อแท้ไหมคะ พ่อแท้ไหมค่ะสายแท้ไหมสายแท้ป่ะค่ะ สายแท้ค่ะ
กูเลยมาซึ่งงานสุหลวงนี่กี่กันจู เอาเอาจะพาให้ลูกเอาเอาไว้พอดวาเร็ว
พ่อค่ะบอส ก็ตัวแทนเพื่อนน้องฟังก็แบบว่าหนูอยากจะขอขมาขอโทษแทนน้องๆที่ที่แบบว่าอาจจะพูดแบบไม่ถูกใจบอสอะไรอย่างนี้แบบน้องก็รู้เข้าไม่ถึงควร พวกเราก็อยากจะขอโทษบอสแล้วก็อยากจะอวยพรวันพ่อให้บอสให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็รวยรวย เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไป
กลัวมากกลัวมาก อย่างที่บอกว่า บอสทำทุกวันทำทุกวันเนี่ยเพื่อทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนเอาความเหนื่อยไปที่ตั้ง ให้เอาเหตุผลมาที่ตั้ง ให้นึกถึงวันที่ตัวเองอยาก อยากทำอยาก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 จะเป็นอย่างเงี้ย บอสก็ทำให้มันดีที่สุด อยากให้ทุกคน perfect ที่สุด ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วเป็นแบบ สิ่งที่บอสทำบอสบ่นบอสว่าเนี่ยอยากให้ทุกคน ได้ได้รับ ถูกไหมไม่ใช่ว่า บอสจะทำให้พวกเธอลำบากใจหรือเหนื่อยมากขึ้นนะ ถ้ามีอะไร ถ้ามีอะไรให้คิดก่อนพูด คิดก่อนที่จะ ทำ เพราะท้ายแล้วมันมีผล ต่อการที่เราพูด บอสไม่เคยหวังอะไรจากพวกเธอทุกคนเลย หวังแค่ว่าทุกคนเรามีงาน ทุกคน perfect ทุกคนออกไปมีคนจ้างมีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ไม่อยากให้คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรแบบนี้มากมายขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีกันแค่นี้ เออ แต่เมื่อวานนี่ยอมรับว่าเสียใจจริงๆ กับสิ่งที่แบบ แบบได้ยินแล้วมันแบบว่า คือมัน เออ นั่นแหละ
บอสจะร้อง บอสจะร้องไห้ครับ รักบอสรักบอสนะครับ สู้สู้เห็นหน้าไหนเด็กน้อยบ่ได้ให้ป้าป๋ากูให้เนื้อ ฮะโอ้ ตะนายเลย
ไม่คือบอสตั้งใจและทุ่มเทกับทุกคนมาก จนไม่ได้คิดว่าแค่เรื่องแค่นี้มันทำให้เราแบบว่ามีปัญหากันได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือให้มองกลับไปวันที่ตัวเอง มีความสุขสิ
ขออีกรอบนึงนะขอไทยมาทัน แต่เล็กจนโต พ่อถนอม
โอ๊ย
พ่อแท้ไหม พ่อแท้ไหมคะ พ่อแท้ไหมค่ะ
เลยว่าสึกงานสุดหวัง เอาเอาจะเอาให้ลูกเอาเอาไว้พอดพอเร็ว
วันพ่อค่ะบอส ก็ตัวแทนเพื่อนๆเนาะเมื่อวานก็แบบว่าหนูอยากจะขอขมาขอโทษแทนน้องๆพี่ๆแบบว่าอาจจะพูดแบบไม่ถูกใจบอสอะไรอย่างนี้ แบบน้องก็รู้เข้าไม่ถึงควร พวกเราก็อยากจะขอโทษบอสแล้วก็อยากจะอวยพรแล้วก็ให้บอส ให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็รวยๆเป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไป
เวอร์มากเวอร์มาก อย่างที่บอกว่า บอสทำทุกวันทำทุกวันเนี่ยเพื่อทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนเอาความเหนื่อยเป็นที่ตั้ง ให้เอาเหตุผลเป็นที่ตั้ง ให้นึกถึงวันที่ตัวเองอยาก อยากทำอยาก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 จะเป็นอย่างเงี้ย บอสก็ทำให้มันดีที่สุด อยากให้ทุกคน perfect ที่สุด ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วเป็นแบบ สิ่งที่บอสทำบอสบ่นบอสว่านี่อยากให้ทุกคน ได้ได้รับ ถูกไหมไม่ใช่ว่า บอสจะทำให้พวกเธอลำบากใจหรือเหนื่อยมากขึ้นนะ ถ้ามีอะไร ถ้ามีอะไรให้คิดก่อนพูดคิดก่อนที่จะ ทำ เพราะท้ายแล้วมันมีผล ต่อการที่เราพูด บอสไม่เคยหวังอะไรจากพวกเธอทุกคนเลยหวังแค่ว่าทุกคนเรามีงาน ทุกคนทุกคนออกไปมีคนจ้างมีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ไม่อยากให้คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรแบบนี้มากมายขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเจอกันแค่นี้ เออแต่เมื่อวานนี่ยอมรับว่าเสียใจจริงๆ กับสิ่งที่แบบแบบได้ยินแล้วมันแบบว่า คือมัน เออ นั่นแหละ
บอสจะร้อง
รักรัก
บอสจะร้องไห้ครับ รักบอสรักบอสรัก
รักรักรักบอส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 
บอส
บอส
สู้สู้อย่างนี้ไหนได้ไหมไม่ได้เห็นมาปากใหม่เนี่ย โอ้ ละนายเลย
ไม่คือบอสตั้งใจจะทุ่มเทกับทุกคนมาก จนไม่ได้คิดว่าแค่เรื่องแค่นี้มันทำให้เราแบบว่ามีปัญหากันได้แต่สิ่งที่สำคัญคือให้มองในวันที่ตัวเอง มีความสุขสิถูกไหม ทุกคนเหนื่อยหมดเลยบอสก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่บอสเหนื่อยกว่าเรื่องเยอะมาก มันพ่อเลย
อันนี้
พ่อยังอีก
อันนี้ อันนี้กับวายพ่อ อันนี้กับวายพ่อมื่อนี้วันพ่อ
เออ
พ่อผู้สร้างพ่อผู้ให้โอกาส เออ พ่อผู้สร้างพ่อผู้ให้โอกาส อันนี้เอามาเติมพลังพ่อพ่อจะได้มี พลัง
แต่พลังตี นี่นี่พลังในโซดาป่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรครับมีพวงมาลัย
เยอะมากลูกนะเก่งมากดีมากไม่ นี่ลูก ตั้งใจเอาว่าอะไรก็ได้ ฟังอะไรพ่อบอกพ่อสอนก็ฟังเอาลูกอะไรมันจะดี อะไรบอกไม่ดีอะไรบอกผิดหวังไม่ดี ให้ใส่ใจทำเอาที่บอกนะลูกนะ ให้เป็นคนดีเสมอต้นเสมอไปไม่ดีขึ้นก็ให้ดีกว่าเดิมแต่ถ้าดีคือให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะลูกนะ
แล้วก็มีของครูชิงทรัพย์ด้วยนะครับ คนที่พามานะครับ
อ่า อ่าเป็นเด็กดีเด้อแต่ความกตัญญูรู้คุณเป็นสิ่งที่ น่ารักและน่าชื่นชมรักษาไว้แนวใดมันดีๆกับพัฒนาเจ้าของ โอเคป่ะ
ดอนมากลูกใครวะ
ขอบคุณครับ
ไหนลูกไป กล้องไหนนี่
เอาเอาไอ้ก่อน
เอากล้องน้องสีไหนกล้องน้องไหน
ตอนนี้เดี๋ยว
เอากล้องสีแกม
ครับ
เดี๋ยวเอาแก้วพ่อฝากอ่านนะ
เอากล้องสีแกมอ่ะ
ซีเกมมัน
อ่ะเดี๋ยวแอร์ดรอปให้
อันไหน
เดี๋ยวให้
อ่าว่าไป
จะส่งให้น้องกันเลย
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับพ่อ
หนึ่งสอง หนึ่ง
สิแกว่าแนวว่าไหวพอปาด
โอเคพูดไหมทีนี้
วันนี้ก็มาไหว้พ่อบิ๊กนะคะวันเนื่องในวันพ่อนะคะ
อ่าฮะ ว้าวไหวถ้าพ่อบิ๊กติลูกพ่อชิดจังเลย
พ่อกินจังก็ไหว้แล้ว
ไปไปแล้ว
เราไหวไป
ค่ะ
ไปแล้วพี่สองพ่อเห็นว่าเนี่ย
แล้วว้าว เลิศโอเค
วันพ่อลูกน้อยมาไหว้
คือจากเสื้อแนวมักว่าฝากแต่
เออดีอยู่ ให้ก็กระเช่าอยู่ดอก
เออ
กระเช่ามุ้ยประโยชน์อะไรอันนี้มันเติมพลังให้พ่อพอทำงาน
โอ
อันนี้เพราะเพราะ
ใน้เออ
้
จะได้โซดาคนเหมือนแรกอย่างละ
เออเอาอีกแล้วเหรอ
บอส
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
อ่า อ่าลูกเจ้าคือเถ่าแต่พูด
เดี๋ยวหนาก็ไกลเสียพอได้ลูกความคนพวกนี้
ลูก
เรียนได้เสียว่าเรา
หนึ่งสองสาม คุณจริงใจขยับเข้าอีกครับ หนึ่งสองสาม โอเค ครับ
ครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
ยังมาโทรศัพท์มา AirDrop ลูก
รุ่นนี้บอสกินบอส น้องสีไหนกันเลย น้องสีเดียวกับน้องสีเกียมนะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพ่อฝากหน่อย
แล้วน้องสีเกียมอ่ะ
ที่แกมก่อน
อ่ะเดี๋ยว AirDrop ให้
เดี๋ยวให้
อ่ะว่าไป
สู้ให้น้องกันเลย
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับพ่อ
หนึ่งสอง หนึ่ง
ที่แกมว่าแนวว่าไหวพอปาด
โอเค พูดไหมทีนี้
วันนี้
อ่า ลูกจังไหนมาเถ่า <laughs> โอ้ยนอ เอาสิเอาสันเอาเด้อถ่ายรูปได้หนึ่งสอง หนึ่งสองโอ้ยลูกแกมันเถ่าเถอะดิ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
เอา อวยพรอวยพร
ก็ให้ดังๆปังๆเด้อ ไปปีหน้า ทุกคนมีงานทำ
<laughs> วางสัน โอเค เออ
มาก
เออดีมากดีมากดีมากแก้วแก้วแก้ว โอเค มาแล้วบอส อันลูกลูกไส้กลางก็มาแล้วบัดนี้ อ่า
ก็ได้ครับเก่งสิแตก
ยังก็เก่งที่แตกโอ้ย
ขอบคุณมากนะ
โอ้ยพ่อพ่อไม่ลูก
ขอให้พอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
รับปากปิ๊บๆเยอะ
เออ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับลำดับด้วยๆเด้อครับผมก็อวยพรเป็นซ้ำนี่ล่ะ
ขอบคุณมากลูกตั้งใจเอาเด้อ ให้ดีเสมอต้นเสมอปลายไม่ดีขึ้นให้ดีเท่าเดิมถ้าจะให้ดีที่สุดดีขึ้นเรื่อยๆดีทำดีตัวเองได้ไม่มีใครได้เออ
เออ เลิศ แก้ว
อะไรก่อน เออ อะไรอะไรดีก็ให้เอาอะไรบ่ดีก็จะเอาเจ้าของ อะไรพัฒนาตัวเองอะไรไม่ทำตัวเองพาตัวเองไปที่สุดทำ เราอยู่กับคนที่เราพาไปได้อะเราทำไปเถอะ อะไรบอกอะไรสอนอะไรบอกอะไรจำไว้ อะไรบ่ดีที่ไหนจะของพลาดจมเกี่ยวยาเหตุ ใจบอตามไปที่อยู่นี่อ่ะไม่มี หัวใจแน่นอน
ร่างกายแข็งแรงนะครับพักผ่อนหลายๆครับ ดูแลสุขภาพเด้อ เสียงแหบเสียงหาย
เอาอะไร
ครับเฮ็ดพอให้แน่เด้อครับ
อะไรก่อน
เฮ็ดพอให้แน่เด้อ
เออ อะไรอะไรดีก็ให้เอาอะไรบ่ดีก็อย่าเอา อะไรพัฒนาตัวเองอะไรไม่ทำตัวเองพาตัวเองไปที่สุดนะครับ เราอยู่กับคนที่เราพาไปได้อะนะครับ อะไรบอกอะไรสอนอะไรบอกอะไรจำไว้ อะไรบ่ดี